สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะมาแนะนำวิธีดูแลบอนสี หลังจากที่เราซื้อมานะคะ หลังจากที่มาถึงมือเราเนาะเราก็จะมาดูแลบอนสีทำยังไงให้เขาโตไว นะคะ เพื่อนๆเนาะ การส่งบอนสีเนี่ยนะคะ บางทีก็2 วัน 3 วัน บางทีก็1 วันนะคะ แล้วการส่งก็จะมีลักษณะ2อย่างก็คือส่งแบบตุ้ม ส่งแบบตุ้มก็คือเขาจะควักเอาต้นเนี่ยออกจากกระถางแล้วก็ จะเอาอะไรห่อมานะคะเขาเรียกส่งแบบตุ้ม แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าส่งแบบกระถางนะคะ ส่งแบบกระถางหรือส่งในตะกร้า ความปลอดภัยก็จะเยอะกว่า แต่ส่งแบบตุ้มเนี่ยเราต้องทำใจหนึ่ง ต้องเหี่ยวแน่นอนนะคะ แบบตุ้มนะ เหี่ยวนะคะ แต่อันนี้ คือสดนะคะ เมื่อวานที่ได้มาเนาะเพื่อนๆก็ จะเหี่ยวหน่อยนะ เมื่อวานเหี่ยว นะคะ เหี่ยวเลยเมื่อวานเนี่ยรู้สึกเหี่ยว เฉาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เพราะว่าคนเลี้ยงเนี่ย เขาจะแช่บางทีก็แช่ หรือบางทีก็แช่ตู้เนาะแล้วก็ออกมาเนี่ยเขา ก็เจอความร้อนเขาก็เฉานะคะ ก็พี่กันตรีจะมาแนะนำนะคะ พอมาถึงปุ๊บนะคะ ก็สำรวจบอนเราดูว่า มีบอนไหนเฉาบอนไหนเหลืองนะคะ เราก็เด็ดใบทิ้งเลย นี่เดี๋ยวจะเอาใบทิ้ง ไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ เด็ดทิ้งไปเลยเนาะดูใบไหนเหลือง นี่ใบนี้ไม่ค่อยดีละ เด็ดทิ้งไปเลย นะคะ เด็ดทิ้งไปเลยเนาะ แล้วประเด็นที่สองนะคะ ให้เขา ปรับตัวนะคะ ปรับตัวหลังจากที่เขามา เดินทางมาร้อนๆนะคะ ปรับตัวนะคะ นะก็ต้องให้เขาอยู่ในที่เย็นเนาะเพื่อนๆเนาะ นะอยู่ในที่เย็นเราไม่ต้องเอาไป ที่แดดร่มดำไรอะไรนะตอนนี้พี่กันตรีให้อยู่ในร่มเลย อยู่ในห้องเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ ให้อยู่แบบนี้ประมาณสัก3 วันให้เขาปรับตัวก่อน แล้วค่อยเอาออกไป นะคะ ต้องให้เขาปรับตัวให้ เขามีความเย็นให้เขามีความชื้นนะคะ เพื่อนๆ ความชื้นนี่สำคัญเลยนะคะ เมื่อวานนี่เหี่ยวเลยนะคะ เมื่อวานนะโอ้ วันนี้สดชื่นนะคะ แล้วเสร็จแล้วรดน้ำนะคะ เพื่อนๆต้องรดน้ำเนาะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับใบของเขา วันนี้ใบเขาสดใสมากเลยนะเพื่อนๆ สวยสดใสมากๆเลยนะคะ เรารดน้ำเช้าเย็นนะคะ เพื่อนๆเนาะ เนี่ยรดน้ำไปแล้วนะคะ รดน้ำเช้าเย็น นะ ต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ให้เขาสดใสสดใสมากเลยนะคะ เพื่อนๆ สดนะคะ สดใส แล้วประเด็นต่อมานะคะ เราก็หาภาชนะ รองนะคะเห็นไหมคะ รองน้ำไว้เพื่อให้เขาดูดซับดูดน้ำมาเลี้ยงนะคะเมื่อวานต้นนี้สังเกตดูว่า ไม่ใช่สูงแบบนี้เนาะ นะประมาณเนี้ยเห็นไหมวันนี้เขาสูงขึ้นมาแล้ว นะคะ นะเราต้องแช่น้ำนะคะแช่น้ำในกระถาง แช่น้ำในกระถางไว้นะคะเพื่อนๆนะแบบเนี้ยแล้วคอยดูว่าน้ำเราจะขุ่นไหมถ้าขุ่นเราก็เปลี่ยนเนาะเพื่อนๆเนาะ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนน้ำเพราะฉะนั้นความชื้น กับบอนเนี่ยสำคัญเลยนะคะ ความชื้นสำคัญเลย นะ เดี๋ยวให้ดูนะคะอันเนี้ยโอ้สูงเลยนะคะเพื่อนๆมาแค่วันเดียวเห็นไหมคะ ชื่ออะไรเนี่ยชื่อ พญาราชพฤกษ์นะคะเนี่ยวันเดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ย วันเดียวเขาก็สูงให้เราละนะเนี่ยยอดใหม่ แตกออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ หลวงราชเสน่หาก็ สดใสนะคะสดใสขึ้นมาทันทีเลยเนาะเพื่อนๆเราจะเอาไว้ในนี้ที่ร่มอ่ะให้เย็นๆสัก3 วันนะคะให้เขาปรับสภาพก่อน ให้เขาปรับสภาพถ้าเราเอาไปไว้ ในแดดร่มรำไรหรืออะไรเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ คำว่าแดดร่มรำไรมันไม่ใช่แล้วนะคะมันร้อนจัดมากๆเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวบอนเราก็จะตายได้ยุบได้นะคะ อันนี้ก็ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนก็ นะตัวนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนอันนี้หนุมานออกศึก สดใสมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ทิชชู่ที่เขาใส่มาซับน้ำเนี่ย ไม่ต้องเอาออกนะคะพี่กตรียังไม่เอาออกเพราะว่า ให้เขาดูดซับน้ำนะเพื่อนๆดูดซับน้ำไว้ไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงลำต้นหล่อเลี้ยงใบนะคะ เพียงแค่นี้นะคะบอนเราก็จะสดใสนะเพื่อนๆเนาะ ยังไม่ต้องเอาไปไว้ตรงแดดร่มรำไรอะไรนะคะเพราะว่า คำว่าแดดร่มรำไรนะวันนี้มันเป็นอากาศที่ร้อนจัดมากนะคะ อย่างแถวบ้านพี่กันตรีเนี่ย42 องศาเซลเซียสนะคะ น้องบอนเราจะแย่นะเพราะฉะนั้นต้องให้เขาปรับ นะคะปรับสภาพก่อน ปรับสภาพนะคะปรับสภาพความเป็นอยู่ของเขา ให้เขาอยู่ในที่เย็นเนาะอยู่ในที่ชื้น นะคะอยู่ในที่ชื้นนะคะเพราะว่าบอนเนี่ยเขาจะชอบ ที่ชื้นนะคะ นะวันนี้พี่กันตรีก็มาแนะนำนะคะ บางท่านอาจจะ เคยสั่งซื้อบอนสีมาหลายครั้งแล้วเอ๊ะทำไมบอนสีเรา ทำไมยุบนะคะพี่กันตรีก็เคยซื้อฮกหลงมาเนาะ ซื้อมาปุ๊บเอาไปไว้แดดร่มรำไรเลยปรากฏว่าตายนะคะเพื่อนๆ แดดร่มรำไรตายเลยนะคะเรามาไว้แบบนี้ก่อน ดูอาการเขาก่อนนะเพื่อนๆเนาะเราต้องดูอาการเขาสัก 2-3 วันก่อนเดี๋ยวค่อยพาน้องออกไป ตอนนี้ให้น้องเขาพัก เขาอยู่ในที่เย็นก่อนนะคะ อยู่ในที่เย็นนะคะ เนาะ โอ้ตัวนี้ก็มี โอ้โห พระนครนะคะพระนครสดใสมากเลยเพื่อนๆ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนก็สวยปิ๊งเลยโอ้โห สดนะคะใบของเขาเริ่มแข็งละได้น้ำ เมื่อวานเหี่ยวจริงเลยเนาะ เมื่อวานเหี่ยวพี่กันตรีนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ แล้วก็วันนี้เราก็มาพูดถึง การดูแลบอนสีหลังจากที่เราซื้อมาใหม่ๆนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆนะคะ คงจะเป็นประโยชน์เนาะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบบอนสีนะคะ ตอนนี้บอนสีก็ราคา ก็ลงนิดนึงราคาจับต้องได้นะคะเพื่อนๆตอนที่แพงๆนะพี่กันตรีก็ไม่ซื้อประมาณ 3-4 พัน นะบางต้นนะราคาแพงมากเลย ตอนนี้ก็ราคาจับต้องได้นะเพื่อนๆนะซื้อไว้เลย นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูแลบอนชุดนี้นะว่าเขาโตขึ้น